สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีเยลลี่รวมมิตรทุกอย่างเลยครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะ เยอะมากครับ โอ้โห เยอะแยะมากเลย มากินกันนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้เยลลี่เต่าทอง อร่อยมากครับ อันนี้เป็นหอย หอย หอย อันนี้กุ้งนะครับ กุ้ง อร่อยทั้งนั้นเลย ปูแดงครับ ปูแดง เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก อันนี้ก็ปู มีอะไรบ้าง หมาน้ำครับอันนี้ หมาน้ำสีเขียว เยอะจริงๆ มากินด้วยกันครับทุกคน หอย ปลาฉลาม เต่า ทั้งเต่าทั้งดาว ปลาด้วย อร่อยจริงๆ ครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ